โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันกันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหมูไม่ตัดไม้อะ
เฮียอะไรวะ
เออมึงชื่ออะไรเนี่ย
อิโนสุเกะ
โอ้ อะไรซาสึเกะนะ
อะไร
โอ้โหเฮียคนละเรื่องเลย
อ่า
เออใช้พันปักษาอะไรเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยอุลตร้า
ยัง
เออ
แมนเนี่ย
ยังไม่เห็นก็ถือว่ากลัวละ
เฮ้ยเย Enderman สัตว์มึงไปมองหน้ามันทำไมอะนั่นตายตาย
อ่าเรียบร้อย
ซุ่มดิซุ่มดิ
ว่าเรา
ลงน้ำกูรอด
ซุ่มดิซุ่มดิกูต่อยมันอยู่เนี่ยนี่ไงอิโนสุเกะแม่งกลัวไอ้เหี้ยเฮ้ยหาย
โอ้โหรอดแล้ว
ตัดไม้ฟาร์ม
โอ้รอดหาเลยล่ะ
ลงมาดิ
กูต่อยกูต่อยมาดิ
เอ่อขุดหินก่อนเอาหินเอาไว้
มาดิ คนหนึ่งทำนู่นทำนี่อีกคนหนึ่งกำลังสู้อยู่
อืม
เอาดิเอาหัวตาย
โอ้โหกระจอกชิบหายเลย
นี่ไงลูกซัดกูต่อยเอาแม่งดิ
ตายเลย
เย้
เอามันฟิล์มฟิล์ม
ไปอยู่
ใส่ combo แบบปาน วาลีน้ำเลยอะไรนะปานวาลี
เด็กอยู่ไหนวะเนี่ย
ปานวาลีน้ำเหรอกูเนี่ยตาย
อ๋อ
โหนี่คือสิ่งที่มัน
ไม่กลับไปเลยเหรอ
drop ให้กูนี่ไงไปไปหาเซนอิสึดีกว่าอยู่ในถ้ำแน่เลยฟิล์ม
โอ้โห โอ้มึงขึ้นเขาไปแล้วกูอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอแล้วมึงบอกอยู่ในถ้ำกูว่าเดินเข้าถ้ำดิ
อยู่ในถ้ำข้างล่างไง
เอาแม่งดิ
โอ้ย
เรียบร้อยเพื่อนกูตายหายอีกแล้ว
สอง
เฮ้ยยังไม่เล่นแล้วเหรอ
ตัดไม้ดีกว่าเฮ้ยไอ้ฟิล์ม
ว่ะ
น่ะอสูรน่ะเฮ้ย
เออ
ยี่สองตัวฟิล์มมองหน้ามึงแล้วน่ะมันเอาจริงนะ
อ้า
ยี่แม่งดำน้ำเนี่ย
โอ้รอดสักที
ฟิล์มอ้าวไอ้ฟิล์มหาย
แมงมุมแมงมุมแม่งจวกกันแล้วเนี่ย
ฟิล์มมานี่ดิ เออไอ้ยี่มันตามกูนี่หว่า พาเพื่อนมาไอ้พีมันใส่มึงแล้วพีพี
เอ้ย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 ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้พีมึงดูมึงดูตรงนู้นดิพี
เฮ้ยเหี้ยทำไมได้พึ่งมาเลย
เออ เออเต็มเลยเงี้ย เฮ้ยกูยังไม่ได้คาบของเอ้ยโอ้โหมี pickaxe หินตรงนี้ด้วยแม่งของฟรี
เฮ้ยมันตามมันแทนแล้ว
นี่กูหมัดเปล่าเนี่ยเอ้ยใครตามกูเนี่ย
ตรงกูซอมบี้แม่งยืนอยู่สามตัวเฮียแจ่มเลย
โอ้กูโดนลุมกูโดนลุมเอ้ยช่วยกูก่อนกูโดนลุม
ลงหนึ่งตัวละ โอเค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 
กูตบพึ่งกูตบพึ่งเฮ้ย
ร้อยลงอีกหนึ่ง
เที่ยเช้า
พึ่งมันพึ่งมันปกติแล้วไอ้ฟิล์มกูมีอาหารให้มึงด้วย
เราคนตาคนแก่แล้วไอ้ข้าม
เอาไปดิเนี่ยแอปเปิลกินเลย
บักแอปเปิล
กูไม่มีขวานเลยนะกูมือสดเพียวๆเลยอะแล้วกูได้กล่อง craft ละแล้วกูไม่มีหินด้วยว่ะ
ไปแล้วเราเหี้ยวัวโคตรเยอะเลยมึงเป้งเกือบตายเลยวะเนี่ย
แม่งใส่กันนัว
เหี้ยวัวพึบ
โอ้ยฟิล์มแม่งสร้างกล่องเลยนะ ไอพี่กูมาละกูดำน้ำไงเดี๋ยวกูเล่นความเร็วให้
กูไล่เก็บวัวถึง ได้เลยเพื่อน
เพื่อนที่กี
เพื่อนที่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเลยเอาเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหโหโห
ได้ขวานซ่อมแซมมาวะ
กูได้ขวานโชคลาภอ่ะได้ยังเฮ้ย
ได้ละไป
ไป let's go
ทำไมมันมันกว้างอย่างวะไอ้กูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยต้นไม้สักต้นยังไม่มีเลย
เออดิ ไป let's go อย่างแรกเราต้องทำอะไรวะ
อ่าหาบอยไปตีกัน
เราจะเจอไหมวันเนี้ย
ใช่ไม่รู้อะ
เฮ้ยโอ้โหนี่
อะไรวะนะโอ้โหพวกก็เจอ
โอ้นี่ไง
อยู่ที่นี่แหละที่นี่เลย
เฮ้ยกูเจอเตียงละนี่เฮ้ยเขาละครังอ่ะโอ้ถ้าเอ้ยอันชื่ออะไรนะ
เออกูลืมชื่อละไอ้เหี้ยกู
โอ้ ยสัส
เหี้ยกูลืมชื่อแล้วที
ไหนบอกชอบไงฮะไอ้เหี้ยกูเจอหมู่บ้านไอ้กูเจอไอ้ชาวบ้านตัวเด็กด้วยแต่หน้าไม่ยังแก่
เหมือนพ่อมันเลย
เออ อยู่หลังไหนดีวะ
เลือกเลยนอนแม่งนอกบ้านเลยก็ได้
<laughs> กูนอนแม่งตรงนี้เลยอ่ะนอนเลยฟิล์มเมื่อไหร่กูจะตื่นเนี่ย
นี่มึงเร็วๆดิ
ตอนนี้กูหาเตียงไม่เจอ
เอ้ยเฮียเตียงในบ้านเนี่ยมึงนอนนอนไปเถอะ
มันก็มีทุกหลังอ่ะ
กูจะได้นอนไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วกู
เฮีย
เดี๋ย
ตื่นไงโคตรโคตรตึงเหี้ย
ว
<laughs> เอ พี ซี แม่งลุมไปฟิล์มเนี่ยไหนมึงมีอะไรให้กูแลกบ้างโอ้
ไอพี่บอกมันเป็นผัวกูไงมันบอกเงี้ยหมูกรอบ
หมูกรอบชาชูวิธีการทำขั้นแรกเนี่ยนำหมูกรอบมาหั่นนะครับ
เราจะไปทำ
ฆ่าแม่งทิ้งดีไหม
เรายังไม่โดนโกเลมฆ่าเหรอ
ไม่โดนถ้าเราไม่กระทืบโกเลมอ่ะ
เออใช่ถ้าติดชาวบ้านปุ๊บแม่งขึ้นเลย
อ๋อใช่เหรอเมื่อกี้กูเกือบหวดหน้าแม่งไปแล้ว
เออแล้วว่าเหลือตาที่แดงก่ำ
มึงกลัวอะไรวะเราเป็นนักล่าอสูรใช่ปะวะ
แม่งแม่งงั้นเราสามทีลงไปนอนกองกับดินเลยนะเว้ยเฮีย
เราเป็นนักล่าอสูรนะเว้ย
เฮียแต่นั่นมันเหล็กทั้งแท่งเลยนะมันฟาดเข้าที่เราเลยนะเว้ย
<laughs> เราก็ใช้ปานนี่
ไอ้ไอ้ที่แบบดำๆอะนะ
เออเหี้ยบางคนก็แดงไงเอ้ยกูขี่ม้าเนี่ยให้มันเชื่องกูยังไงเฮ้ยโอ้มันเชื่องละนี่ไงแล้วกูใส่อาน
ยี่นี่มันที่ที่ที่ซ่องสุ่มเนี่ยอ๋อ
อุ้ยมาแล้ว อยู่เนี้ยแหละไม่ต้องเดินไปไหนไอ้ฟิล์มน้ำแตกเฮ้ย
เอาเฮ้ยใครใครใครขึ้นใครขึ้นเลยมะเนี่ย
มึงอะ โอ้ของแตก
ราคามือเลยแล้วไอ้นี่มาไงเนี่ยเนี่ย
ไอ้ไหนอะ
เนี่ย
ไม่รู้มันเดินเข้ามามันก็กูบอกแล้วที่มันนวยฟิล์มอยู่อะก็ไอ้พวกนี้แหละ
อืม
หลบดิที่บ้านเรายังสวยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ในดินก็บอกสวยสนุกเหมือนกัน
<laughs> ขุดเหมืองตรงไหนดีตรงนี้เลยไหมลงไปเลย เอาเฮ้ยกูขุดแป๊บเดียวกูเจออะไรเนี่ย นี่กูเจอเหมืองแล้วไม่ใช่เหมืองนี่ว่ะเอาใช่เหมืองนี่ฟิล์มดูเหมืองดิเหมืองเบ้อเร่อเลย
แก้วเลย
เฮ้ยเออว่ะโหโคตรใหญ่
เอาว่ะละโคตรโคตรตึงอะ เรียบร้อยบึ้ม แล้วกูจำได้กูใส่ไก่เข้าเข้าไปปิ้งไงแล้วตอนนี้ไก่หายไปแล้ว
เฮียฟิล์มเอาไปแดกอะไรเฮีย
เออ
มันเอาไก่อบโอ่งเราไปแดกอะไรเฮีย
เนี่ย ไม่ไม่กูมันมีแค่หนึ่งตัวกูว่าใส่เพิ่มเลย
ไม่ตอแหลไม่เชื่อ
เฮ้ยสเกลนี่ว่ะ เอ้ย โอ้ย กูจะตายแล้ว
ไหว
นี่ไงแม่งเจอปานวารีเฮีย
อดินดีเซลหมด กูอะไรผิดเปล่า
ใช่ดินดีดินดีเซลนะเอาทำเฮียเลย
เราไปฆ่ามังกรกันดีกว่าปะ
ฮะถึงถึงแล้วเหรอ
อ่ะ ถึงแล้ว
ถ้าเราหลงเราจะทำไงวะพี่
ก็นั่นแหละอย่าตามยถากรรม
เข้าทำยังไงให้ไม่ให้หลงกูงงตั้งแต่กูเล่นมามึงทำไม่ได้เลย
ไอ้เบิร์ไอ้เบิร์ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมันไม่เล่นบนเตียงกูอะกูอยากฆ่ามัน
ชึบ
แบบอยากอยากนอนเฉยๆแบบมีคนงัดขึ้นมาจากเตียงอะ
<laughs>
เออแบบเฮ้ยกูรู้มาได้ไงอะไรเงี้ย
ไอ้ยี่นี่กูอยู่ในเหมืองคนเดียวเนี่ยออกมาแล้ว
เอ บีซีนอนบนเตียงเราหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดู
มันเยอะ
ใช่เหรอ
ดิ เออมึงขึ้นมาดูดิ
ไล่มันออกไปไล่มันออกไปไล่มันออกไป
ไหนกูมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่บ้านมึงไหมเนี่ยมึงเกรงใจคนอื่นบ้างดิเฮ้ย
เออ โอ้โห
โอ้ อะไรวะเนี่ย
ลุกให้หมดเลย
กูว่า
ลุกนอนกัน
เฮ้ยนั่นเตียงกู
ชอบเนียน
นั่นเตียงกูนี่กูนอน
ไอ้เหี้ยลุก
เนียนจัด
แม่งนอนเป็นบ้านตัวเองเลย เฮ้ยใครขึ้นมาเนี่ย
ดูก็ได้
เฮ้ยเหรอ
อะไรขึ้นมาก็ได้ยกยกเว้น creeper แค่นั้นแหละเฮ้ยเราต้องทำประตูอ่ะ
ลงลงมาขุดเหล็กก็ไม่ได้เหี้ย แม่งเยอะบอกให้ถ้า hardcore กูชิวกว่านี้
คิวเฮียมึงน่าจะไม่ได้เล่นแล้วล่ะจังหวะเนี้ยลงเหมืองดีกว่า
โคตรโหดโคตรอันตราย
ไปไหนดีวะ เฮ้ยมึงกวนตีนเหรอ แล้วกูลงมาช่วยละ บอกมึงปักท็อตมาไงหา
มันมีอยู่อันเดียวทั้งตัวนะมึงต้องมึงต้องเป็นคนเปิดโลก
เฮ้ยนั่นมันสลามนี่แม่งแยกร่างแม่งนารูโตะนี่ไงแม่งเจอแม่งเจอกูใช้ใช้ปานวารีปาด
อ๋อเอาอย่าอย่าเหยียบทิ้ง
เอ้า
โอ้โหไอ้เชี่ยลาวาไหล
แล้วของมึงหายหมดแล้ว
เรียบร้อยดิเหลืออะไรบ้างอะ
เหลือเนื้อกับที่ขุด
โอ้ โอเคได้อยู่ที่หายไปน่าจะเป็นทองกับเลเวลของกู
เลเวลของมึงน่าจะเป็นของกูแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยปานวารีขบวนท่าที่หนึ่งเหรอ
แจม
เหล็กแบบว่าน้อยๆกูมีโชคลาภแค่แต่แม่งเป็นค้อนอ่ะแม่งไม่ใช่ที่ขุดเอ้ยไม่ใช่ค้อนอะไรนะขวาน
ถ้าถ้ามีโชคลาภบวกไปอีกนะเว้ยมึง หวานโอ้โห
เอออะไรของกูเนี่ยกูมาละ
เจอ
มึงทำอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงเห็นบรรยากาศดักรีรอกูหน้าบ้านปะ
เรียบร้อยหมู่บ้านนี้ไม่เห็นมีฟาร์มเลย
ไม่มี
โห แล้วมึงอยู่กินกันยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้แม่งไอ้สามตัวนี้แม่งก็มีบ้านนะแม่งมายุ่งไอ้เหี้ยกับบ้านเราก็ไม่รู้
เอาขุดไปตกแต่งดีกว่าอ้าวขุดแล้วแม่งแตกเลยเอาไม่แตกเนี่ยอยู่ในตัวกู
ก็เลยเลี้ยงหมูอะไรเต็มเลยเมิก
หมูไหน
หมูไหน
ฮะ
นะ
เฮ้ยเฮียโลทำไงวะ
มึงวางบ้านกันก็ได้ไหมไอ้สามตัวนั้นเข้ามายุ่งกับบ้านเราอะไอ้เมิก
อ๋อนี่กูได้ละ เออเนี่ยแม่งนอนเตียงกูอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่โอ้โหสัตว์เต็มเลยพี่แม่งขังไว้ด้วยว่ะอบอุ่นใครหนาว
นอนเถอะ
เออเฮ้ยอ้วกอ้วกปะเนี่ย
อะไรเกือบเกือบ
เกือบอ้วกไอ้เนี่ยโอ้โหลุกเลยกูนอน ลงเหมืองดีกว่า
It's why ไม่แย่งแงงแงง
ถ่านกูไม่มีเลยถ่านมันไปไหนหมดวะ
ในเตาพรึบ
ฮะ
มาตัดไม้อยู่ไปหนึ่งไม้เริ่มน้อยอะ
เวลา
แล้วกูโดดลงไปเลยแบบของจริงแบบโคตรโหดเนี่ยกูปานวาลีอึ้งดิตกใจปะเนี่ย
ปานัก ตกใจอยู่ตกใจอยู่ไง
เฮ้ยบนหัวมึงอะเกินปุยมุ้ยเราขึ้นไปบ้านเราอาจจะเป็นแบบคฤหาสน์เลยก็ได้เพราะไอ้พิมพ์ทำบ้านจริงๆมังกรต้องออกมาหาเรานะ
ใช่ใช่ ใช่ใช้คำว่ามามอบดีกว่าได้ได้เพชรมากี่เม็ดรู้ไหมมึง
กี่เม็ด
สิบสามเม็ด
เฮ้ยใช่เหรอ
ว้าว
ว้าวลุงพีนะ
อย่าลูกพี่ชอบเย็ดเลย เอ้ย
<laughs> ลุงพีไม่ได้เจอเพชรเหรอ
<laughs> เหี้ยเจอเพชรเหี้ยอะไร
<laughs> ลุงพีชอบอะไรนะ
ลูกพี่ชอบเย็ดเลยเยอะ
โอ้ยเยอะข้างบนเป็นข้างบนเป็นคฤหาสน์ยังอ่ะ
โคตรเก๋ไอ้เหี้ย ขึ้นไปกูว่ากลายเป็นแมนชั่นมาได้เหี้ย
ใช่เหรอร้อยร้อยกว่าชั้นน่ะเฮ้ยเขาทำไปได้ไงอ่ะ
เยอะร้อยวันน่ะโอ้เรียบร้อยหมึกไอ้เหี้ยขึ้นมานี่บ้านหมู่บ้านเป็นเพชรเลย
อะไรวะ <laughs> ลุงพีชอบอะไรนะ
ชอบเย็ด
แล้วเย่
ทำฟาร์มให้แล้วกันนะ
ขออนุญาตทำฟาร์มนะฮะ
เอ้ยขออนุญาตทำฟาร์มนะฮะนี่ไงมี
ไอ้พวกชาวบ้าน
มีที่จั่วข้าวแบบแบบอีโวเลยด้วยฟิล์มดูดิ
ไอ้หมึกใครก็ได้ใครว่างๆก็มาช่วยกรุณาให้อาหารในบักคำน้อยพวกนี้ด้วยเด้อ
ว่าไง ใครวะอ๋อไอ้คนนั้นนะอัว
วัวเนี่ย ไอ้หมึกไอ้เหี้ย trader นี่ว่ะ
คืออะไรวะอ๋อไอ้ห่าเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยที่แม่งนำ
ขโมยลามาแม่งดิ
ที่ที่ลูกลูกน้องแม่งถุยน้ำลายใส่เราอะ
ไอ้ห่านี่มาดินอนไอ้เฟรม
โอเคโอเคเรามา โอเค
โอ้ยเกมมาต้องมองหน้าหมึกเลย
ใครเลยวะ แล้ววันนี้เราจะมาทำฟาร์มแบบขั้นเทพนะฟาร์มหนึ่งร้อยวัน
หมึกมอง ว้าวหนึ่งร้อยวันอีกแล้ว
ว้าวได้แล้วครับทุกอย่างเป็นร้อยวันหมด <laughs> หมูกินมันเหรอ
มันมันอัปเดตใหม่มันแดกได้ทั้งมันทั้งแครอทเลย
มันหิวอะดิ
กูถ่ายไอ้นี่บ้านกัน X X X Y เฮียบ้านเหมือนกันเผื่อเรากลัวเราหลงเผื่อกูจะวิ่งไปไหนไกล
มึงกลับเป็นเหรอวะไอ ไอ เอฟ สาม หาอะไรกูดูไม่รู้เรื่องเลย
กูดูเป็นอยู่
กูดูไม่เป็นเลยถ้ากูหลงไปนี่เรียบร้อย <laughs> กูคงต้องสร้างบ้านอยู่แถวนู้นแหละทุกหลงอ่ะ
ก็เรียบร้อยแล้ว ยาว
คือใช้ชีวิตแบบโซโล่ไอ้เหี้ยฟาร์มข้าวเราไม่สวยเลยฟิล์ม
กู
<laughs> ไปหาเมล็ดข้าวมาเพิ่มแป๊บทำฟาร์มข้าวแบบเอาจริงเออ
ฝากฝากดูฝากดูไอ้เทืองด้วย
ใครวะไอ้เขี้ยมันหน้าเหมือนกันหมด
ไอ้อูก็ไอ้เทืองทุกตัวนะ ไอเดือไอเทืองหนึ่งไอเทืองสองมันจะเรียกตัวไหนก็ได้มันเรียกได้หมดอะมันไม่โกรธหรอกไอ้เหี้ยว่าไม่รู้ว่ากูเรียกยังไง
ใช่เหรอ กูให้ข้าวไอ้มันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอ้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 
ไอ้เทิงไอ้เท่งไอ้เฮียอะไรอย่างเนี่ย
ไอ้ ไอ้เชี่ยกูลืมชื่อละ
<laughs> เรียกจริงปะเนี่ยกูถือข้าวมองหน้ากูเต็มนี่กูให้กูให้ลงไปนัวเลยนี่กูลงไปนัวนี่ไงให้ทีเวลสิบเลย
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยไมเมดเนต
ไหนมันวะกูให้หมูไม่ได้เนี่ยไม่มีเหรอ
หมูหมูไม่มี
เรียบร้อยไปฟิล์มนอนดีกว่า เอากูมาละ
ใจวะ
ลุกเลยเฮีย
เดี๋ยวกูฆ่าวัวก่อนเราแป๊บไอเราไม่ได้ปิดตานะครับปิดตา
ไอ้พวกนี้ฆ่าทิ้งหมดเลย
ใช่กูพยายามฆ่าไอ้เทืองเหลือเหลือแต่เด็กมาแล้วเฮ้
เดี๋ยวกูซัดเองเดี๋ยวกูซัดเองหลบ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 ไปไอ้เฮียเดี๋ยวก็ตายหรอก
ย ไอ้เหี้ยมันกัดมึงไงมันกัดมึงไงไอ้เหี้ย
ไม่ได้กัดมึงดาบกูติดขี้ดาบกู damage กระจายไอ้ไอ้เตี้ยปล่อยมันไหมปล่อยมันโตไหม
ปล่อยไปปล่อยทิ้งไว้ทิ้งไว้
ลาก่อนพ่อแม่มึงตายหมดแล้วค่อยมาแค้นกูทีหลังแล้วกัน
พ่อพ่อมึงตาย
พ่อมึงเอาเฮ้ยมีคนลงไปแล้ว